สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเอ่อโอกาสทางธุรกิจกับ FIN Broker Insurance อะค่ะ อยากจะมาเจาะลึกกันว่าทำไมถึงน่าสนใจ แล้วก็มีระบบสนับสนุนอะไรบ้าง โดยเฉพาะเรื่องแอปพลิเคชันที่เขาว่าทันสมัยมากๆ แล้วก็เอ่อจะสร้างรายได้ยังไง โดยเฉพาะการชวนคนเข้าทีมนะคะ ดูจากข้อมูลเบื้องต้นนี่คือบริษัทเขาโตเร็วมากเลยนะคะ สมาชิกเป็นแสนคนแล้ว ทุนจดทะเบียนก็ร้อยล้านบาท
ครับ ใช่ครับ
แถมมีแผนจะเข้าตลาดหลักทรัพย์ด้วย เป้าปีนี้ตั้ง สองพันห้าร้อย ล้านบาทนะคะ
ครับผมการเติบโตแบบนี้ก็เอ่อถือว่าชี้ให้เห็นถึงความมั่นคงนะครับ และก็ศักยภาพของธุรกิจเขาเลย เป็นโอกาสที่ดีนะสำหรับคนที่มองหาการสร้างรายได้แบบเอ่อที่มันยั่งยืนนะครับ แล้วฟินเนี่ยเขาเป็นโบรกเกอร์ที่ได้รับใบอนุญาตจากคปภอย่างถูกต้องเลยนะ
อ๋อ ค่ะ
รวบรวมบริษัทประกันชั้นนำไว้กว่า สามสิบ แห่งเลย ทำให้มีผลิตภัณฑ์ให้เลือกเยอะมาก ทั้งประกันวินาศภัยอย่างพวกประกันรถยนต์ สุขภาพ อุบัติเหตุอะไรพวกนี้ แล้วก็มีประกันชีวิตด้วยครับ ครบวงจรเลย
อืม ที่เขาบอกว่าฟินสมชื่อนี่ก็น่าจะมาจากตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วจุดเด่นอื่นๆล่ะคะ ที่ข้อมูลเขาเน้นๆเลยมีอะไรบ้างคะ เห็นว่าทำงานออนไลน์ได้หมดเลยเหรอคะ
ใช่ครับ จุดเด่นหลักๆ เลยคือเรื่องทำงานออนไลน์เนี่ยแหละครับ แค่มีอินเทอร์เน็ตก็ทำได้เลย ไม่ต้องเปิดโค้ดเอง ขายง่าย ชวนคนมาสร้างทีมก็ง่าย แล้วก็มีเรื่องเออการรับค่าคอมมิชชั่นที่ข้อมูลบอกว่าเร็วมาก คือจ่ายทุกสัปดาห์เลยหลังจากที่กรมธรรม์อนุมัติแล้ว
โหเร็วมากเลยค่ะ
ครับ แล้วก็มีเรื่องผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ที่เอ่ออันนี้น่าสนใจคือลูกค้าผ่อนได้ แล้วก็ยังเคลมได้จริงด้วยนะ มีตัวอย่างในข้อมูลว่าลูกค้าผ่อนไป สอง งวด รถเกิดอุบัติเหตุก็เคลมได้เต็มที่เลย
อือหือ ดีจังเลยค่ะ อย่างนี้ลูกค้าชอบแน่ๆ แล้วในส่วนของรายได้ล่ะคะ โครงสร้างที่เขาอธิบายไว้เป็นยังไงบ้างคะ อยากให้เน้นเรื่องการสร้างทีมด้วยค่ะ
ได้ครับ หลักๆเลยเนี่ยโครงสร้างรายได้ตามข้อมูลมี สาม ทางนะครับ หนึ่ง ก็คือขายเอง อันนี้ก็รับค่าคอมมิชชั่นไปเลย ซึ่งจะมีค่ามาตรฐาน บวกกับเอ่อที่เรียกว่าค่าตำแหน่ง ยิ่งตำแหน่งสูง ค่าคอมก็จะยิ่งเยอะขึ้นตามขั้นบันไดที่เขากำหนดไว้
อ๋อ ค่ะค่ะ มีตัวอย่างไหมคะว่าได้ประมาณเท่าไหร่
ในข้อมูลมีตัวอย่างนะครับ สมมุติสมาชิกระดับ สาม ขายประกันได้ยอด สองหมื่นแปดพัน บาท ก็จะได้ค่าคอมประมาณ สี่พันหกสิบ บาทครับผม
อืม ก็ถือว่าไม่น้อยเลยนะคะ
ครับ ทางที่ สอง คือค่าแนะนำ อันนี้แหละครับที่เกี่ยวกับการสร้างทีมโดยตรงเลย คือเวลาเราชวนคนอื่นมาสมัครต่อนะครับ ถ้าคนที่มาสมัครใหม่มีใบอนุญาตนายหน้าอยู่แล้ว เราจะได้ สามเปอร์เซ็นต์จากยอดขายของเขานาน หก เดือนเลยนะ แล้วหลังจากนั้นก็ได้อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ตลอดชีพเลยนะ
โห ได้ตลอดชีพเลยเหรอคะ
ใช่ครับ แต่ถ้าคนที่มาสมัครยังไม่มีใบอนุญาตก็จะได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ตลอดชีพเหมือนกัน
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
ครับผม แล้วก็ทางที่ สาม คือ ค่าบริหารทีม อันนี้จะได้จากส่วนต่างค่าตำแหน่ง ระหว่างเรากับลูกทีมในสายงานที่เราดูแลนะครับ ก็อยู่ประมาณ สี่ถึงแปดเปอร์เซ็นต์แล้วแต่ระดับตำแหน่งที่ต่างกัน ซึ่งในข้อมูลเนี่ยเขาเน้นย้ำเลยว่าการสร้างทีมสำคัญมาก ขายคนเดียวไม่รวย ต้องหาคนอื่นมาช่วยขาย รายได้จากค่าแนะนำค่าบริหารทีมเนี่ยบางทีอาจจะเยอะกว่าขายเองอีกนะครับ อาจถึงหลักแสนได้เลยถ้าทีมใหญ่
ฟังดูน่าสนใจมากเลยค่ะ โดยเฉพาะเรื่องการสร้างทีมเนี่ย ทีนี้มาดูเครื่องมือสำคัญที่เขาพูดถึงเยอะมาก ก็คือตัวแอปพลิเคชันของฟินนี่อะค่ะ เห็นว่าได้รางวัลระดับประเทศด้วย
ๆ ใช่ครับแอปฟินนี่เป็นเครื่องมือหลักจริง ๆ นะครับ ใช้ทำงานแทบทุกอย่างเลย ตั้งแต่เอ่อเช็คเบี้ย เปรียบเทียบเบี้ยประกันทำใบเสนอราคา พวกนี้คือเร็วมาก ในข้อมูลบอกว่า สามสิบ วินาทีก็ได้แล้ว เพราะมันเป็นระบบออโต้
สามสิบ วินาที เร็วมากเลยนะคะ
ครับ แล้วก็ยังใช้ติดตามสถานะกรมธรรม์การต่ออายุ มีทีมงานคอยช่วยเตือนด้วย เหมือนมีเลขาส่วนตัวเลยครับ
ว้าว สะดวกมากๆ แล้วการชวนคนเข้าทีมก็ทำผ่านแอปได้เลยใช่ไหมคะ ที่ว่าแชร์ลิงก์สมัคร
ถูกต้องครับ แชร์ลิงก์ให้ผู้สนใจได้เลย แต่ต้องดูนิดนึงนะ ว่าจะแชร์ลิงก์ A สำหรับคนที่มีใบอนุญาตวินาศภัย หรือลิงก์ B สำหรับคนที่เป็นตัวแทนประกันประเภทอื่น ต้องเลือกให้ถูกครับ
อ๋อ มีแยกประเภทด้วย แล้วยังมีพวกคูปองส่วนลดให้เก็บทุกวันอีกเหรอฮะ
มีครับ มีให้เก็บช่วงเช้า แปด โมงถึง สิบเอ็ด โมง ใช้ได้ถึง สี่ ทุ่มครึ่งเลย เอาไว้เป็นส่วนลดให้ลูกค้าได้อีก
ดีจังค่ะ แล้วเรื่องต่อภาษีรถยนต์ล่ะคะทำผ่านแอปได้ด้วยไหม
ได้ครับ เช็คเบี้ยเราก็ดำเนินการต่อภาษีผ่านแอปได้เลย สะดวกมาก ส่วนเรื่องการคีย์งานก็มีทั้งแบบออโต้ถ้ารถรุ่นนั้นๆ มีอยู่ในระบบอยู่แล้ว กับแบบคีย์มือ อันนี้สำหรับรถรุ่นพิเศษ หรือรถที่ไม่มีในระบบก็ต้องส่งให้แอดมินช่วยเช็คเบี้ยให้ก่อน
แล้วการตรวจสภาพรถล่ะคะ เป็นยังไง
อ๋อ ถ้าเป็นประกันประเภท สาม เนี่ย กรมธรรม์จะคุ้มครองทันทีเลยครับ ส่วนตัวรถเนี่ยจะคุ้มครองหลังจากตรวจสภาพเรียบร้อย ซึ่งก็ใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน ถ้าตรวจแล้วเจอเอ่อรอยแผล เขาก็จะแจ้งแล้วก็remark ไว้ในกรมธรรม์ครับ
เข้าใจแล้วค่ะ นอกจากแอปแล้วมีเครื่องมืออื่น ๆ ช่วยอีกไหมคะ
มีครับ ในข้อมูลก็พูดถึงพวกสื่อการตลาด อย่างใบปลิว ราคาแค่แผ่นละบาทเอง หรือไฟล์ standee อันนี้ขอไฟล์ฟรีไปทำเองได้เลย แล้วก็มีการอบรมออนไลน์เรื่อย ๆ ด้วยครับ อย่าง Coffee Talk ตอนเช้า หรืออบรมเต็ม ๆ วันเสาร์ก็มี
ครบเครื่องเลยนะคะเนี่ย แล้วถ้าสมมติว่าทำไปสักพัก อยากจะเปิดเป็นสำนักงานหรือหน้าร้านเลยล่ะคะ พอจะเป็นไปได้ไหม
เป็นไปได้ครับ แต่ก็มีเงื่อนไขนิดหน่อย คือต้องทำยอดขายส่วนตัวให้ได้เดือนละแสนบาท แล้วก็ต้องมีทำเลที่ตั้งตามที่เขากำหนด ฟินเขาจะช่วยออกแบบให้ฟรีเลยนะ แต่ค่าติดตั้งเราต้องออกเอง
อ๋อ แล้วมีสิทธิประโยชน์อะไรเพิ่มไหมคะ ถ้าเปิดสำนักงาน
มีครับ ก็จะได้ปรับเป็นสมาชิกระดับ ห้า ทันทีเลย แล้วก็จะได้ลดค่าหักตอนผ่อนค่าคอม ได้เครดิตส่งงานเพิ่ม แล้วก็สังกัดโดยตรงกับ FIN BROKER เลย ทำเลที่เขาแนะนำในข้อมูลก็คือพวกปั๊มปตทนะครับ เพราะคนจะเยอะหมุนเวียนตลอด
แต่เงื่อนไขสำคัญก็คือต้องมีใบอนุญาตนายหน้าประกันวินาศภัยก่อนใช่ไหมคะ ถึงจะเปิดได้
ใช่เลยครับ อันนี้สำคัญมาก ต้องมีใบอนุญาตก่อน แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาล่าสุดเลยนะครับ คือฟินสินเชื่อเงินด่วน
อ้าว มีสินเชื่อด้วยเหรอคะ
ครับ เป็นบริการใหม่เลย เขาขยายไปทำเรื่องเอ่อจำนำทะเบียนรถ จำนองบ้าน ร่วมกับศรีสวัสดิ์นะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ดอกเบี้ยก็เริ่มต้นค่อนข้างดีนะ บ้านเริ่ม ศูนย์จุดหกหกเปอร์เซ็นต์รถเริ่ม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ผ่อนได้นานด้วย พวกนี้ก็สมัครแล้วก็คีย์งานผ่านแอปฟินได้เลยเหมือนกัน เป็นการเพิ่มช่องทางรายได้อีกทางหนึ่งครับ
โอ้โห ฟังดูแล้วฟินนี่เขามีระบบรองรับครบวงจรจริง ๆ นะคะ ตั้งแต่การขาย การสร้างทีม แอปพลิเคชันที่ทันสมัย แล้วยังต่อยอดไปถึงสินเชื่ออีก
ใช่ครับ จากข้อมูลทั้งหมดก็คือเป็นแบบนั้นเลย เป็นโมเดลธุรกิจที่เน้นออนไลน์เป็นหลัก แล้วก็สนับสนุนการสร้างทีมมาก ๆ ครับ
ถ้าใครสนใจอยากรู้รายละเอียดลึกๆ กว่านี้ล่ะคะ
ก็คงต้องลองไปเข้าอบรมวันเสาร์ที่เขาจัด หรือลองติดต่อสอบถามผ่านช่องทางของฟินโดยตรงเลยครับ พวก ไลน์ หรือ Facebook Page Fin Insurance Broker ก็น่าจะมีข้อมูลเพิ่มเติมให้ครับ
ค่ะ ก็น่าคิดนะคะว่าพอมีเครื่องมือมีระบบสนับสนุนดีๆ แบบนี้แล้วเนี่ย ใครๆ ก็สามารถเริ่มสร้างรายได้จากที่ไหนก็ได้แค่มีอินเทอร์เน็ตจริง ๆ คำถามคือเราจะเอาเครื่องมือพวกนี้มาออกแบบเส้นทางความสำเร็จของเราเองได้ยังไงบ้าง
ครับผม โอกาสมันก็มีอยู่ตรงหน้าแล้วนะครับ การศึกษาข้อมูลให้เข้าใจถ่องแท้ และก็ลงมือทำอย่างจริงจังเนี่ยแหละครับ คือหัวใจสำคัญที่จะนำไปสู่ความสำเร็จได้ครับ